สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็พาเด็กๆ สาวๆ ลูกๆ มาเที่ยวสวนน้ำยโสธรครับมื้อนี้ นี่ครับ น้องโฟกัสกำลังอยู่สไลเดอร์ครับ เดี๋ยวลงมาครับนี่ พ่อกับเบอร์ 14 กำลังถ่าฮับลูกสาวครับ ส่วนลูกสาวใหญ่กับลูกสาวกลางก็ขึ้นไปเล่นอันบนอันใหญ่ครับ ลงมาแล้วน้องโฟกัส ตาม สุดยอดครับ ม่วนเพิ่นละครับมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนครับ แต่ว่ามาเล่นน้ำก็เย็นสบายครับพี่น้อง คลายร้อนกันครับ วันนี้ทุกคนครับ พู้นลูกสาวใหญ่กับลูกสาวกลาง น้องจินนี่ น้องเดลี่พู้นครับ อยู่ข้างบนรอคิวอยู่ รอคิวสไลเดอร์อันสูงครับพี่น้อง นี่ลงมาแล้วครับ ต่อไปคิวน้องจินนี่ครับ ลงมาครับพี่น้อง นี่ ลงมาแล้วน้องจินนี่ ตาม ต่อไปน้องเดลี่มาแล้วครับ พี่เดลี่ลงมาแล้วครับ นี่ เสื้อดำครับ สังเกตเสื้อดำครับ ตาม เรียบร้อย